อย่าฝากอย่าลืมนะ
เปลี่ยนเถอะ
หน้าโหลใครๆก็
ใจแรก
คุณแม่ค่ะคุณแม่
เคยเห็นแล้ว
นาไม่สอนตอนมา
ค่ะ เราใส่ต่างหู Dior มานะ
แม่เปลี่ยนใจแม่เถอะ
กระเป๋า Christian Dior ต่างหู Dior นะคะ ไม่ได้ไม่ได้
อวดกันสาวเรานั้นถูกเลยเชื่อ
ตามนางไปเด้อ
มา
เป่า
แต่ต้องหาตีจากก็เลือปวดหาน้ำน้ำสิได้บ่น้ำสิเดินสักเทื่อเขาเอือเพื่อเพื่อแทบบ่เหลือเวลาให้
กุ้งเดี๋ยวเราขอเพลงสักเพลงเนาะ
เรา
เอาเพลงอะไร อาจจะตรงกับกุ้งไหมอ่ะ
อ่ะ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 
เพลงอะไรว่ามา
เดี๋ยวให้เจ๊เขาฟังก่อน
โอ้ยใช่ใจมันเจอ
นี่นะนั่งยิ้มอ่ะ
เหมือนกันละเงี้ยใส่ที่เอาเบอร์ได้ให้หน่อยสาว
ตายแล้วแม่กลัวเลยทุกคำเลย
ทางตลอดความนอนผู้ใช้หนักเมาเมาไม่ได้เดียว
อันนี้อันนี้อันนี้สาขาเทพรักษ์ร้อยสี่นะ
เอาไลฟ์สดไลฟ์สดเอาพี่แนนพี่แนนพี่แนนไลฟ์สด
อันนี้สาสาขาอะไรวะแม่แม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์ก็สุดยอดเลยอ่ะ
เทพลักษ์นะคะ
อันนี้แม่พิมพ์นะคะแม่พิมพ์
คุยกับสามีด้วย
อ่ะอ่ะที่ละสาขาที่ละสาขา
ตอนนี้บ้าหลักฐานมัดใจ
โอ้
อย่าได้รู้ให้โอ้
ยเนาะ
เอามานิสาขาบางปลา.